ผู้เหินห่างจากธรรมอาจจะเป็นผู้ที่รู้คำสอนแล้ว แล้วในบางครั้งอาจจะไม่ได้เดินตามคำสอนชั่วขณะจิตชั่วทุกเวลาที่สามารถทำได้ แต่เขาก็ยังรักศรัทธาอยู่นั่นแหละ นะคะ อันนี้แม่อาร์ตตีความตาม ตามภาษานะ เอ่อ เห็นความลึกตามภาษาอย่างแต่ผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นคือบิดเบือนไม่เอา ไม่เคารพไม่ศรัทธา ไม่พออาจจะทำร้ายคนที่เขาศรัทธาด้วยก็ได้ หรืออาจจะคิดไม่ดีแพ่งโทษตัดสินผู้ที่ศรัทธาก็ได้ อันนี้คือลักษณะของผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น แต่ผู้เหินห่างจากธรรมไม่อาจว่าความรุนแรงจะน้อยกว่านะคะ คือเบากว่าคือว่า มีความเคารพศรัทธาแหละ แต่บางช่วงเวลากามมันดึงเขาไป พยาบาทเบียดเบียนดึงเขาไปทำให้เขาเหินห่างจากธรรมไปบางขณะ การไม่คบกัลยาณมิตรที่ดีก็ทำให้เขาเหินห่างจากธรรมได้ เพราะฉะนั้นการคบมิตรที่ดี การมีเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ที่ดี คอยดึง คอยกระชากกันมาในทางธรรม ไม่ให้เหินห่างจากคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ให้เหินห่างจากการเดินมรรค อันนี้พระพุทธเจ้าท่านถึงได้บอกว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ สามารถพากันหลุดพ้นได้จากการมีมิตรดีมีสหายดีนะคะ นั่นเองนะคะ การเลือกคบมิตรจำเป็นนะลูก อย่างประวิตรเองอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย เอ่อ เราอาจจะไม่ได้ไปเจอในสภาวะการที่เรามิตรดี มีมิตรดีประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมที่นู้นไม่เป็นไร ประวิตรแม่เห็นสามารถรับรู้ได้ถึงการที่ประวิตรไม่เหินห่างจากธรรมเลยโดยการที่ ยังมาฟังฟังคำสอนพระพุทธเจ้ายังมามาเห็นใน ช่องทางนะคะ ดิจิตอลต่างๆ Facebook TikTok อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาเผยแผ่พระธรรมนะคะเพื่อที่จะมา อ่านคำสอนพระพุทธเจ้านะคะมากดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นลูกของธิดาหรือบุตรหรือธิดาของตถาคตในการที่จะเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าได้อันนี้คือการที่ไม่เหินห่างจากธรรมแล้วที่ดีที่สุดที่ประวิตรจะได้นะคะจากการเป็นรัตนห้าก็คือการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยตัวเองในเวลา ที่ให้ตลอดเวลาในเหมาะสมหรือถ้าเราไม่สามารถระลึกหรือปฏิบัติธรรมในทุกตลอดเวลาได้ก็ให้เราทำเป็นลักษณะรูทีนทำเป็นลักษณะที่ อย่างพระพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้พยายามรู้ลมให้ได้ วันหนึ่งเนี่ยสามเวลาเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเราก็จะเป็นผู้ไม่เหินห่างจากธรรมแล้วนะลูกนะขอบคุณค่ะลูก